สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ananya สำราญสุขเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาววรภัสร์พิชชาผลธนสกุลชัย เลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
อันนี้คือวงจรของพวกเราค่ะ
อันนี้คือไฟดวงที่ หนึ่ง ดวงที่ สอง แล้วก็ดวงที่ สาม ค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมเข้ามานะคะ ก็กดไปที่ Ctrl C บวก comma ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะว่าเราเนี่ย add U R L หรือยัง พอ add U R L link เสร็จเรียบร้อยก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กดมาที่ tools นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ตั้งค่าบอร์ด แล้วก็ดูให้ตรง ดูให้ตรงนะคะ พอดูให้ตรงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาดูตรงพอร์ตค่ะว่าเป็น คอม สาม หรือเปล่า แล้วก็เขียนโค้ดได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเขียนโค้ดเสร็จแล้วก็กด run ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัว setup ของเรานะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สาม ดวง แล้วตรงนี้ที่เป็นตัว setup ของเรานะคะ ก็จะเขียนว่าเอ่อ แอล อี ดี pin ด้วย แล้วก็เขียนเอ่อตามจำนวนไฟค่ะ แล้วก็เขียนคำสั่ง output ค่ะ
Void loop นะคะ คำสั่งแรก ดวงที่หนึ่งติด ดวงที่สองดับ ดวงที่สามดับค่ะ โค้ดที่สองนะคะ ดวงแรกดับค่ะ ดวงที่สองติด ดวงที่สามดับ โค้ดที่สามนะคะ ดวงแรกดับ ดวงที่สองดับ ดวงที่สามติดค่ะ